ทางด้านของปปชประจำจังหวัดอำนาจเจริญค่ะมันก็มีการแถลงผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นางสาวปิยฉัตรพ่วงพงศ์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานปปชประจำจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมโดยเจ้าหน้าที่สำนักงานปปชประจำจังหวัดอำนาจเจริญร่วมแถลงผลการดำเนินงานของสำนักงานปปชประจำจังหวัดอำนาจเจริญประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้สื่อมวลชนเกิดการรับรู้ถึงบทบาทหน้าที่ผลงานที่สำคัญของสำนักงานปปชและก็นำไปขยายผลไปเผยแพร่สู่สาธารณะอย่างต่อเนื่องและเกิดความเชื่อมั่นในการทำงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตโดยมีสื่อมวลชนจากจังหวัดอำนาจเจริญทุกแขนงค่ะพร้อมด้วยคณะกรรมการชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดอำนาจเจริญเข้าร่วมฟังการแถลงข่าวในมือนี้นำซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดอำนาจเจริญมีเรื่องกล่าวหาร้องเรียนที่อยู่ในความรับผิดชอบข้อมูลณวันที่สี่กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็มีเรื่องที่อยู่ระหว่างการดำเนินการจำนวน หกสิบ เรื่องค่ะส่วนเรื่องใหญ่ก็พบเป็นเรื่องของการกล่าวหาร้องเรียนหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเกี่ยวกับงานประเภทสายงานทางระบบและโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างอย่างเช่นการกำหนดราคากลางการตรวจสอบรับงานจ้างเป็นต้นนะคะซึ่งประชาชนก็สามารถติดตามข่าวสารการดำเนินงานได้ทางเพจของสำนักงานปปชประจำจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ